อันนี้คือ
ปีกล้วย
กินแล้วอายุยืนนะสิพ่อมันพันปี
อันนี้ อันนี้นะหน่อไม้ที่เราไปหาเมื่อกี้นี้
หน่อไม้ กิมซุงกิมซุง
หน่อกิมซุง
ส่วนอันนี้ก็
มะม่วงเขียวยักษ์
มะม่วงยักษ์
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงเยอ
โอ้เกรงใจเด้อพี่น้องเทื่อหนาบ่อยากมาเลยนะมาแล้ว
มา
เฮ้
เอาแต่ของเพิ่นนะแบบนี้
เลยมาเลย
เพิ่นบอกว่า
เองอยากให้มา
แคนว่าบ่อยากมา เพิ่นเป็น
มันเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เอานั่นเอานี่ให้เกรงใจหลาย
ธรรมดามีก็ได้กินเนาะบ่มีมันก็บ่ได้กินบ่ต้องเกรงใจกันเลย
พรุ่งนี้มาเกี่ยวข้าวช่วยนะคะช่องไหน
โอ้ตายแล้ว
พรุ่งนี้เจ้าต้องมาเกี่ยวข้าวแล้วเจ้าน่ะ
พรุ่งนี้ จะได้มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง
มาเกี่ยวข้าวช่วยแม่เพียวเด้อพรุ่งนี้เด้อ
โอ้ตายแล้ว
แลกกับเอแลกกับเอ
ข้าว
แล้วของฝาก
ผมเนี่ย <laughs> ดูจากแปลงข้าว <laughs> ผมเกรงใจยังเลย
เราเอาตังนั่งเกี่ยวเอาเพราะว่าข้าวมันเตี้ย
กลัวมันจะ
ไม่ตั้งนั่งไอ้จี
ไม่ได้8 นาทีกลัวข้าวจะหมดซะก่อน
เดี๋ยวโง่เนี่ยนะ
บ่หมดคอยเกี่ยวไปมือละ10 บาทให้
ข้าวหวานน่ะเกี่ยวยากเลยนายเอ้ย
บ่
เกี่ยวบ่ไป
มันเกี่ยวไม่ไปเด้
ผม
บอก
เ
มันแน่นเนาะ
แน่น
ห็นเขาทำใน YouTube นะเขาเอาเครื่องตัดหญ้าแอด
ได้ได้ก็ได้
แอดเลยล่อง
เออทำไมไม่เอาเครื่องตัดหญ้าทำอ่ะ
ถ้า
มันก็ได้มาสร้างคือเก่า
มีเครื่องตัดหญ้าไหม
มี
แล้วไอ้หัวตัดมันไปซื้ออ๋อหัวตัดมันก็มีบ่
มี มี
มีครบ
แต่
ทดลองไหมล่ะทดลองเลยไหม
ไม่ทำ
ทดลองไหม
โอ้ถ้านึกว่าไม่มีหัวตัดผมเห็นก็ขายอยู่นู่นไม่กี่บาทเอง
<laughs>
เอามาใส่ดัดแปลงใส่นะ
เจ้าดูของฝากนี่ยิ่งกว่าไปกรุงเทพอีกนี่
โอ้โห
อันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะแม่เพียวชาแนลนะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณมาก
ค่
ติดตามนะ
ผมครับ
ครับผม
ะ
ผม
คะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
แม่เพียว
ะ
ถ้าอยากให้มาแวะเยี่ยมเรื่อย
ฝากช่องด้วยค่ะ
ไปเราขนขึ้นรถกัน
ๆเพราะว่า
<laughs> ถอยรถมารับเลยได้ไหม
กินน้ำก่อน
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจไม่ให้เรานี่
ถอยรถมารับเลยได้ไหม
FC ของฝากเยอะเลยแต่ละรอบ
กินนั่นเลยนี่ปอกกินเลย มันบริเปรี้ยวเนาะเออเขียวยักษ์มันไม่เปรี้ยวแล้วมันทำมันออกแกนไม่เปรี้ยวแล้ว
นี่เหรอ
โอ
กิน้ได้เลย
อันนี้นะหน่อไม้เนี่ยนะ
หมักมะม่วง
มะม่วงนะมะม่วง
อ๋อนึกว่าหน่อไม้
ม่วง
หน่อไม้
คือปอกกิน
หน่อไม้มันขม
ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยนะ
พวกหนู กลับกันเด้อ
ครับ
คะ
เดี๋ยว
ผม
ผิดถูกยังไงจะมา
พวกหนูมาเยี่ยมใหม่
ของฝากพี่น้อง
กันนะคะขอบคุณ
ครับ
มาหาใหม่
ค่ะ
มาเยี่ยมมายาม
แล้วก็ไปหาหมูนูน้ำเด้อ
ว่าสิไป ว่าสิ
จ้า
ว่างๆนะ
ออกไปอยู่หา
เอา
โอกาสหาเวลาอยู่
จังซี่เดี๋ยวของผมเป็นหมากเป็นผลแล้วผมสิให้มาบุกเด้อ
<laughs>